สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับวิธีการตั้งค่ารีเซ็ตเครือข่ายมือถือของ iPhone นะฮะสำหรับใครที่ต้องการที่จะรีเซ็ตเครือข่ายให้ไปที่การตั้งค่า จากนั้นให้เลือกเมนูทั่วไปหรือ General การถ่ายโอนหรือ Reset iPhone แตะที่เมนู Reset ตรงนี้คุณจะเห็นคำว่า Reset การตั้งค่าเครือข่าย ตรงนี้สำหรับคนที่มีปัญหาการใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในมือถือเอง หรือเป็นอินเทอร์เน็ตที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีปัญหา จะเป็นการรีเซ็ตค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้งหมดนะฮะก็คือเครือข่ายทั้งหมดที่เกี่ยวกับมือถือ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi Bluetooth อะไรประมาณแบบนี้ที่เกี่ยวกับการเชื่อมต่อเครือข่ายนะฮะ คลิปนี้จะทำไว้สั้นๆ เอาไว้ประกอบบทความเวลาคนมาถามวิธีการตั้งค่ารีเซ็ตเครือข่ายนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ